สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ แปด นะคะพี่น้อง แอดก็จะพาพี่น้องไปสรุปของวันที่ เจ็ด นะคะ ว่าแอดให้เข้าหรือหลุดนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ สี่สามสี่ นะคะ พี่น้องจ๋าสามมารอบแรกเลยนะคะ เน้นรูดเข้านะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะ สามสอง แล้วก็ สามเจ็ด เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หลุดไปหลุดบนหลุดล่างนะคะ มาแค่ตัววิ่งรูดนะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ หนึ่งเก้าแปด กับ หกหก นะคะ พี่น้องจ๋าไม่มีนะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ หกห้า นะคะ แอดมา ห้า นะคะ มี ห้า เนาะ แอดเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็มาเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าแค่เฉพาะ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างรอบปกตินะคะ ศูนย์ห้า นะคะ มาตัวเน้นตัวฟันนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ ก็เข้าไปนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ห้าหก นะคะ ห้า มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋าแอดมีแค่ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นหลุดบนหลุดล่างนะคะ หก มาดีมากนะคะสำหรับวันที่ เจ็ด นะคะ พี่น้องสรุปนะคะ เข้าตัวฟันรอบเดียวนะคะ ตัวเน้นตัวฟันรอบเดียวนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตัวเน้นตัวฟันนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดก็เข้ารอบปกตินะคะ ตั้งแต่ ห้าหกหกห้า เนาะพี่น้องจ๋าหกมาดีมากนะคะ ถ้าใครได้ไปก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะสำหรับตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ มาทั้ง ห้า ทั้ง สาม และทั้งทั้ง ศูนย์ นะคะ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ แปด นะคะ ถ้าใครยังไม่โชคดีพรุ่งนี้วันที่ แปด นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับวันที่ แปด นะคะ สูตรวัดใจนะคะ แอดให้เด่น สี่ นะคะ เด่น ห้า เด่น เก้า นะคะ วิ่งได้รูดได้ฟันได้นะคะ แอดก็จะเจาะแค่สองตัวนะคะ สี่ กับ ห้า นะคะ เจาะหลายตัวตัวเลขก็เยอะไปนะคะ ก็ลงให้แค่สองคลิปนะคะ มีสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรวัดใจนะคะ เจาะนะคะก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สี่นะคะ สี่ห้านะคะ แล้วก็สี่เก้านะคะ ก็เจาะให้แค่ห้าคู่เท่านั้นนะคะ พี่น้องสายวิ่งสายรูดรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับห้านะคะก็จะมีห้า ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าห้าแล้วก็ห้าเก้านะคะ ดีไม่ดีนะคะ จะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะห้าเนาะ ก็ทุกแนวทุกอย่างนะคะ ต้องไปกลับนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ พี่น้องจ๋า รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ตัวเน้น ตัวฟันนะคะ เน้นรูดสี่ ห้า และเก้านะคะ เน้นรูดนะคะ สำหรับตัวเจาะตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมีสี่ สี่นะคะ สี่ ห้า แล้วก็สี่ เก้านะคะ ส่วนห้านะคะ แอดชอบห้าหนึ่งนะคะ ห้าห้า แล้วก็ห้าเก้านะคะ พี่น้องจ๋า เน้นตั้งแต่รอบ อ่า สี่นอยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ปังๆนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ